สวัสดีครับท่านนักข่าวที่มาทำข่าววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมรอโอกาสนี้มานานแล้วจะมาต้องการชี้แจงเพราะบริษัทได้รับความเสียหาย เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมปี 2564 เวลาบ่ายได้พาผู้ที่กล่าวอ้างว่าเป็นผู้เสียหายไปร้องที่กองปราบนะครับดังคลิปที่จะเปิดดังนี้สั้นๆให้ฟังด้วยครับ
วันนี้ที่กองบังคับการปราบปรามมีผู้เสีย
ที่ 23 สิงหาคม 2564 ได้พาผู้ที่กล่าวอ้างว่าเป็นผู้เสียหายไปร้องกองปราบนะครับโดยกล่าวหาว่าบริษัท Easy Home เนี่ยหลอกลวง นะครับซึ่งผมสรุปได้ 4 ประเด็นด้วยกัน บริษัท Easy Home หลอกลวงโดยการขายบ้านและที่ดินให้กับผู้เสียหายและได้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดี สิ่งที่ผมจะพูดก็คือว่า น่าสงสารนะฮะกรมบังคับคดีเป็นหน่วยงานของรัฐ ขึ้นอยู่กับกระทรวงยุติธรรมแต่ต้องมาถูกกล่าวหาแบบนี้ ทำให้กรมบังคับคดีเสียหายอย่างยิ่งนะครับและผมเนี่ยทางบริษัท Easy Home เนี่ย ไม่เคยครับต้องปฏิเสธอย่างจริงๆที่เราไม่เคยที่จะไปร่วมมือกับกรมบังคับคดีที่จะไปหลอกลวงใครทั้งนั้นนะครับส่วนกรมบังคับคดีก็ต้องขอบคุณกรมบังคับคดีที่ออกจดหมายมาชี้แจงแล้วโดยอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยอธิบดีกรมบังคับคดีก็ออกจดหมายมาชี้แจงว่าไม่ได้ร่วมมือกันโกงแน่นอนนะครับ ที่บอกว่าหลอกลวงขายบ้านเนี่ย มีข้อที่2ตามมาว่าบริษัท Easy Home ไม่ได้เป็นเจ้าของ ไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านเอาบ้านที่ไม่ใช่เป็นเจ้าของไปหลอกเขา ความเป็นจริงคือขอยืนยันว่าบ้านทุกหลังของบริษัท Easy Home ประมูลซื้อมาจากกรมคดีอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ โดยมีกระทรวงยุติธรรม ยืนยันนะครับกระทรวงยุติธรรมออกมายืนยันนะครับกรมบังคับคดีเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับกระทรวงยุติธรรมเขาออกมาแล้วนะครับ ออกบทสรุปมาว่า ยังฟันธงไม่ได้ว่าเกิดการฉ้อโกงอย่างไร อันนี้ของยุติธรรมนะกระทรวงยุติธรรม เพราะบริษัทเอกชนดังกล่าวมีการซื้อขายทรัพย์โดยถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นมันเป็นเท็จนะครับแล้วทำให้กรมบังคับคดีเขาเสียหายด้วยนะครับ ถามว่า เราประมูลซื้อบ้านแล้วเราก็ชำระครบถ้วนแล้วได้ชุดโอน ทุกหลังแล้วจึงจะไปทำการขายทำการตลาดขายให้กับบุคคลอื่นได้ นะครับซึ่ง มันมีกฎหมายบัญญัติอยู่นะครับ ต่อมาข้อต่อมา มีคนบอกว่าเอ๊ะทำไม ไม่ไปปิดหนี้จำนอง มันมีที่มาอย่างนี้ครับ คือมันมีเหตุการณ์อย่างนี้บางครั้งนักข่าวผมอาจจะบางท่านอาจจะไม่ทราบเป็นอย่างนี้นะครับ คือ ผู้กู้เนี่ยซื้อบ้าน1 ล้านบาท แล้วไป กู้เงินกับผู้ให้กู้คือธนาคาร2ล้านบาทแปลว่าอะไรผู้กู้กำไรแล้ว1ล้านบาทแล้วก็เอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายหรือว่าใช้ตามอำเภอใจของผู้กู้ เสร็จแล้วพอบ้านตัวเองเนี่ยถูกขายทอดตลาดโดยจำนองติดไป ก็จะมาดึงดันหรือว่าจะมาลุกไล่กับทางบริษัท Easy Home ให้ไปชำระหนี้ให้กับผู้กู้ซึ่งได้ประโยชน์ไปแล้ว ซึ่งความเป็นธรรมมันไม่ได้อยู่แล้วความเป็นธรรมก็คือถ้าหากว่าผู้กู้นะครับกู้ไปตามปกติเช่นกู้ 80% 90% ของราคาบ้านหรือ 100% ของราคาบ้านพอผ่านมาเนี่ยหนี้เขาต้องลดลงอยู่แล้วบริษัทไปประมูลมาบริษัทก็ต้องไปปิดหนี้จำนอง ลองสังเกตดีฮะนี่คือโฉนดเต็มไปหมดเลยที่เราไปปิดหนี้จำนองนะครับเพราะฉะนั้นการที่กล่าวหาว่าเราไม่ไปปิดหนี้จำนอง ผมว่าเป็นความเท็จนะครับแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือว่าแม้เราจะไม่ปิดหนี้จำนองนะครับกรรมสิทธิ์ก็ไม่ได้ไปคืนให้ธนาคารหรือกรรมสิทธิ์ไม่คืนให้กับเจ้าของบ้านเดิมไม่ใช่นะครับเขาคงเข้าใจผิดถ้ายังยืนยันว่าตัวเองใช่ถูกต้องนะครับผมขอท้าดีเบตกับเขานะฮะช่องไหนก็ได้ฮะ ข้อต่อมา มีคนกล่าวหาอีกบอกว่าเนี่ยเช่าบ้านกับบริษัท Easy Home แล้วมีหมายศาลมาทำให้ผู้เช่าเนี่ยตกใจผมบอกได้เลยครับ ผู้เช่า อย่าได้ตกใจเพราะหมายศาลอันนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับผู้เช่ามันเกี่ยวกับผู้รับจำนองกับบริษัท Easy Home ซึ่งจะต้องไปแก้ไขปัญหานี้ ส่วนผู้เช่าก็สามารถใช้สิทธิ์ ในการอยู่อาศัยตามปกติอยู่บ้านไม่มีใครมาไล่ธนาคารก็ไล่ไม่ได้เจ้าของบ้านเดิมที่มีชื่อหลังโฉนดก็ไล่ไม่ได้ คนที่จะขับไล่มีแค่บริษัท Easy Home อย่างเดียวเพราะบริษัท Easy Home เป็นเจ้าของ จะสังเกตได้เวลาเราฟ้องขับไล่ไปเนี่ยศาลเนี่ยก็จะให้ตามที่ Easy Home ขอ ไปเพราะฉะนั้น จึงสรุปได้ว่าเรื่องนี้ที่กล่าวหาบริษัท มันจะทำให้บริษัทเสียหายนอกจากทำให้บริษัทเสียหายทำให้ลูกค้าที่จ่ายค่าเช่าปกติ ต้องเลิกจ่ายค่าเช่านี่คือความเสียหายเพราะอะไรเพราะว่าบริษัทเนี่ยมีนโยบายที่จะทำให้คนไทยมีบ้านทุกคนในเมื่อถ้าคุณชำระค่าเช่าตรงกำหนดบริษัทก็จะคืนค่าเช่าให้ 50% ซึ่งไม่มีที่ไหนในประเทศไม่มีบริษัทไหนในประเทศไทยก็ทำขนาดนี้ คืนค่าเช่า 50% นักข่าวลองฟังดูนะฮะมีที่ไหนไม่มีมีที่นี่ที่เดียวจ่ายค่าเช่าตรงกำหนดบริษัทคืนค่าเช่าให้ 50% นะครับคืนมาเป็นเงินดาวไม่ได้คืนเงินสดนะฮะคืนมาเป็นเงินดาวเพื่อให้เขามีบ้าน แล้ว การที่ซื้อบ้านกับบริษัทเราง่ายนิดเดียวฮะไม่ตรวจแบ็คลิสต์ไม่ตรวจบูโรไม่ดูสลิปเงินเดือนไม่ดู statement ไม่เอาผู้ค้ำไม่ดูอาชีพอะไรเลยแล้วบริษัทปล่อยกู้ผมว่าบริษัทเนี้ยเขาทำความดี มากแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นคนที่กล่าวหานะครับก็ขอให้หยุดเถอะครับนะฮะสุดท้ายนี้นะผมจะบอกก็ว่ากลุ่มบุคคล ที่กำลัง โจมตีกล่าวหาอันเป็นเท็จนะครับ บริษัทเนี่ยโดยทนายความเนี่ยกำลังสืบหาคนคนนั้น และจำเป็นต้องดำเนินคดีขั้นเด็ดขาด จริงๆมาวันนี้เนี่ยที่ผมพูดไปเนี่ยผมก็ยังสงสารเขาอยู่เหมือนกันนะว่าถ้าเราไปขยี้เขาแบบนี้เนี่ยนะฮะเขาจะไม่รู้ว่าจะไปด้อยค่าทางสังคมเขาหรือเปล่านะฮะแต่สิ่งที่ผม มีจำเป็นต้องฟ้องไปนะฮะคดีหมายเลขดำที่ออ่าง 2140/2564 นะครับ ศาลประทับรับฟ้องแล้วนะครับนัดไต่สวนคำร้องนะครับ นัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่ 24 มกราคม 65 ครับ
อันนี้เราแจ้งเขาข้อหาอะไรครับ
ทนาย อะไรนะครับ
ฟ้องในข้อหาอะไรครับ
ทางเราอะฮะฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทเขาครับ
หมิ่นประมาท
ตอนนี้เรากำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่ที่เห็นเนี่ยตอนนี้มี1รายที่เรากำลังจะดำเนินคดีกับเขาแต่เราไม่อยากให้ คนไปกล่าวหาว่าเราเป็นนักกฎหมายไปรังแกชาวบ้านเพราะเขาอาจจะเข้าใจโดยสุจริตว่า เขาถูกความเป็นจริงเขาผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมวันนี้ต้องมาแถลงข่าวเพื่อให้เขารู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณเข้าใจนะมันผิดนะเพราะฉะนั้นคุณต้องปรับใหม่ถ้าคุณปรับใหม่แก้ไขตัวใหม่คุณสำนึกผิดแล้วเราจะไม่ดำเนินคดีกับท่านแต่ถ้าหากวันนี้ผ่านไปคุณยังดำเนินการต่อไปแต่ว่าคุณรับรู้ข้อเท็จจริงแล้วคุณยังไม่สำนึกผิดเราจำเป็นฮะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายเราไม่อยากให้ใครมากล่าวหาเราเป็นนักกฎหมายและไปรังแกชาวบ้านครับ
แล้วผู้ที่เข้าไปร้องได้เข้ามาคุยกับบริษัทก่อนไหมครับก่อนที่จะ
ไม่ได้คุยเลยจริงๆแล้วควรจะมาคุยกับเรานะครับแล้วผมจะชี้แจงว่าตัวบทกฎหมายเป็นอย่างไรอ๋อโทษทีมีอยู่ท่านหนึ่งครับเข้ามาเหมือนกันฮะและเขาก็มาบอกว่าเนี่ยช่วยไป ปิดหนี้จำนองให้เขาหน่อยฮะ ซึ่งผมก็อธิบายไปว่าอธิบายอย่างที่ตะกี้อธิบายอ่ะ คุณกู้มา2 ล้านคุณซื้อมาล้านหนึ่งอีกล้านหนึ่งที่คุณกำไรเนี่ยขอให้คุณคืนไป ให้กับสถาบันการเงินเถอะนะครับพอคุณคืนไปผมก็ไปปิดเลยใช่ไหมเขาคืนไป1 ล้านอ่ะมันก็หนี้ไอ้บ้านมันก็หนี้มันเหลือน้อยนี่เหนือร้อยเราก็ปิดเนี่ยฮะอย่างที่โฉนดที่เห็นนะฮะแต่เขาไม่ฟังคือหมายความว่าเขาอยากจะได้ ดังใจ1 ล้านขอกำไรอย่างอื่นช่างมัน นี่คือ ไม่ยุติธรรม มีชื่อหลังโฉนดเนี่ยใครที่มีชื่อหลังโฉนดมิได้หมายความว่าผู้นั้นเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เสมอไป
การเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์จากการซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดเนี่ยหลังโฉนดเนี่ยมันยังไม่ถูกเปลี่ยนชื่อทันที เพราะว่ามันเป็นการซื้อขายในกรณีที่กฎหมายเขาวางหลักไว้เป็นพิเศษนะครับตามมาตรา 1330 ผมไม่อยากลงลึก เพราะว่ามันจะ ชาวบ้านจะเข้าใจยากนะครับ แล้วกฎหมายเนี่ยก็คุ้มครองว่าผู้ที่ประมูลซื้อทรัพย์มาเนี่ยก็มีสิทธิ์ใช้สอยนำทรัพย์ออกขายตามที่บริษัทเราเนี่ยเอามาขายมันก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับ สิ่งที่เราจะได้มาตอนที่เราประมูลนะครับ เมื่อเราจ่ายเงินครบถ้วนเนี่ยก็จะได้อย่างที่ผมเคยบอกก็คือ 1 หนังสือสัญญาซื้อขายครับก็จะเป็นบริษัท Easy Home 2 ชุดโอนกรรมสิทธิ์นะครับ ก็จะเป็นชื่อบริษัท Easy Home เมื่อลูกค้าเข้ามาเนี่ย ถ้าเรามีเอกสารสัญญาซื้อขายแล้วก็ ชุดโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยขอให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ากรรมสิทธิ์เป็นของ Easy Home โดยสมบูรณ์แล้วครับ
ผมเพิ่มเติมอีกนิดนึงฮะมีข่าวมาโจมตีถึงขนาดนี้นะครับว่า มีเจ้าหน้าที่ของ Easy Home เคยทำงานอยู่ศาลแพ่งครับแล้วสามารถสั่งให้ศาลเนี่ยตัดสินไปตามความต้องการของเราฮะอันนี้เป็นเท็จอย่างยิ่งเลยฮะจะไปเสียหายต่อสำนักงานศาลยุติธรรมเขาด้วยนะฮะผมขออนุญาตพูดผ่านสื่อเลยฮะว่าผมยืนยันว่าศาลไม่มีใครสั่งได้ยืนยัน ผู้ซื้อที่ดินซึ่งศาลสั่งขายทอดตลาดไว้โดยสุจริตแม้จะยังไม่ได้โอนโฉนดกัน ก็ยังถือว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ แนวฎีกานะครับ นะแนวฎีกาครับ แนวฎีกา มันมีเลขด้วยนะฮะเลขแนวฎีกา 132/2477 เพราะฉะนั้นคนที่โจมตีนะครับถ้ายังไม่รู้ข่าวไม่รู้ข้อกฎหมายไม่รู้ตัวบทกฎหมายเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องขอให้ศึกษาก่อนครับก่อนที่จะมาโจมตีบริษัท
ครับขออนุญาตเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ คู่มือปฏิบัติการจดทะเบียนสิทธินิติกรรมประเภทขายของใครครับ ของสำนักงานมาตรฐานการทะเบียนที่ดินกรมที่ดินนะครับ ถ้าเราเปิดไปดูเนี่ยก็จะอยู่ในหน้า 16 นะครับ 16 บอกว่าผู้ซื้อที่ดิน ซึ่งศาลสั่งขายทอดตลาดไว้โดยสุจริตแม้ยังไม่ได้โอนโฉนดกันก็ได้กรรมสิทธิ์ อันนี้เป็นของกรมที่ดินเลยนะครับ
กรมที่ดินก็พูด
อันนี้ไม่ใช่เอกสารลับอะไรนะครับ เพราะว่าเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตมีครับตัวนี้ครับ แล้วกรมที่ดินก็รับทราบตรงนี้นะครับ